โอเค วันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์ของ HPE เป็นรุ่น ML สามสิบ Gen สิบเอ็ด ซึ่งเป็น generation ล่าสุดของ HPE Hewlett Packard Enterprise แต่เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เป็น Entry Level ก็คือสำหรับธุรกิจขนาดเล็กหรือขนาดกลาง เท่านั้นเองเพราะว่ามันมี CPU ซึ่งไม่ได้มีการประมวลผลสูงมาก แต่อย่างไรก็ตามมันก็สามารถใช้งานได้โดยเฉพาะการใช้งานเกี่ยวกับ Virtualization และการนำมาเป็น node ใน เอช ซี ไอ ทีนี้เครื่องเนี้ยยังไม่ได้แกะเลย ใหม่สดๆเลยเนี่ยสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็น CPU E สองสี่สามหก หรือ Xeon สองสี่สามหก องค์ประกอบก็มีสาย power หลายๆแบบเลย โอ้ สาย power ตามมาตรฐานประเทศต่างๆ โอ้ อันนี้ก็ โอ้โห ให้ power มาทุกแบบเลยนะ ทุกโซนเลยเนี่ยอันนี้สิงคโปร์มั้งถ้าจำไม่ผิดของอเมริกา แล้วก็ของยุโรป คราวนี้เรามาดูองค์ประกอบด้านในบ้างมีอะไรบ้าง เขาก็จะมีกุญแจมาให้ด้านหลัง ให้เราแกะไปล็อกด้านหน้า โดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ล็อกมา แต่กุญแจเนี้ยเราก็จะต้องเก็บไว้ให้ดีๆ เดี๋ยวเราจะได้ดูตอนหลังว่าทำไมเราถึงต้องล็อกกุญแจ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยฝามันเนี่ยจะค่อนข้างเปิดง่าย ก็คือเวลาเราใส่ฮาร์ดดิสก์มันอาจจะไม่ได้สนิทมาก ถ้าเราไม่ได้ล็อกด้านหน้า อันนี้ก็เป็นกุญแจง่ายๆ ด้านหน้าเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมี ยู เอส บี ตัวเดียวเนาะ แล้วก็มีพอร์ต iLO ซึ่ง iLO เนี่ยเขาก็มาเปลี่ยนมาเป็นอยู่ด้านหน้าละ ปกติเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ด้านหลัง แต่ในเวอร์ชันนี้ก็จะมี iLO อยู่ด้านหน้าด้วยส่วนหนึ่งก็คือเป็น iLO เป็น ยู เอส บี iLO ก็คือเป็นตัว Management Interface หรือว่าการควบคุมระยะไกล แต่ถ้าเป็น iLO ซึ่งเป็น Ethernet เนี่ยเราก็ยังใช้พอร์ตแชร์ได้อยู่ เพราะว่าพอร์ตที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถกำหนดให้เป็น iLO ได้คือเป็น Management Interface ได้ เช่นเราเรามาอัปเดตเฟิร์มแวร์ของเครื่องหรืออัปเดต BIOS เนี่ยสามารถทำได้ แกะดูด้านในว่ามีอะไรบ้างปึ๊บ ด้านในสำหรับรุ่นนี้เนี่ยแน่นอนว่า HP เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ก็คือทุกรุ่นก็จะมีวิธีการบอกว่าองค์ประกอบแต่ละตัวมีอะไรบ้าง เช่นการใส่ RAM แล้วก็สล็อต RAM ถ้าเรามีหนึ่ง DIMM ให้ใส่สล็อตที่สอง ถ้าเรามีสอง DIMM ให้ใส่สล็อตสองกับสี่ ถ้าเราใส่ทั้งสี่สล็อตเลยก็คือสอง สี่ หนึ่ง สาม อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า DIMM configuration จะเป็นวิธีการเรียงหรือ order การใส่ DIMM นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นแนะนำเกี่ยวกับองค์ประกอบของเครื่อง คราวนี้เรามาดูตัวจริงกันบ้าง องค์ประกอบของเครื่องมีอะไรบ้าง แน่นอนว่ามี CPU มี DIMM slot อันนี้เป็น controller ก็คือ hard disk controller controller S A S SATA controller แล้วก็ backplane นั่นเอง backplane ก็คือตัวการ์ดสำหรับควบคุม hard disk ด้านหน้า ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรามาแกะดูกันด้านหน้า ขออนุญาตตั้ง อืม โอเค ก็สามารถที่จะแกะได้เลยเนี่ย อืม นิดเดียว เนี่ย นิดเดียว ไม่มี ก็คืออย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ล็อกอะไรไว้ เพราะฉะนั้นในเวลาใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปเนี่ย เราจะต้องทำการล็อกก่อน เพื่อให้มันแบบฝาด้านหน้ามันดูแข็งแรงและมั่นคง ตัวนี้เนี่ยเราก็จะสามารถใส่ใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใส่ฮาร์ดดิสก์แบบ small form factor ก็คือ สองจุดห้า นิ้วเนี่ยได้ถึง แปด ตัวเลยทีเดียว แต่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัว RAID controller เนี่ยก็คือ VROC เป็นเทคโนโลยีของ Intel ซึ่งเป็นกึ่งกึ่งซอฟต์แวร์ RAID ถ้าสมมุติเราต้องใช้ฮาร์ดแวร์ RAID เนี่ยเราจะต้องใส่เข้าไปซื้อ RAID controller ใส่เข้าไปเพิ่ม ซึ่งคราวนี้เนี่ยสล็อตสำหรับการขยายเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูได้ในส่วนนี้ ก็จะมี สาม สล็อตที่เป็น เอ็กซ์ แปด แล้วก็ หนึ่ง สล็อตที่เป็น เอ็กซ์ สิบหก พี ซี ไอ Express เรียกว่าดีมากทีเดียว คือมันสามารถขยายได้ค่อนข้างเยอะ ในส่วนของ power supply รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า flex power supply flex power supply ก็คือสามารถใส่ power supply ได้ สอง ตัว ซึ่งอันนี้เนี่ยสำหรับ part number เวลาสั่งเนี่ยเราต้องดูด้วยว่ารุ่นนั้นเนี่ยเป็น flex power supply หรือเปล่า เช่น อันนี้ก็จะมี พี เอส หนึ่ง กับ พี เอส สอง ก็คือสามารถที่จะเพิ่มได้ power supply เนี่ยเราสามารถดึงมาได้ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย เราก็จะได้ power supply สอง ตัว แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าคอนเซปต์เนี่ยเราจะสามารถใส่ หนึ่ง ตัวหรือใส่ สอง ตัวก็ได้ อย่างเครื่องนี้เนี่ยเราจะเอามาทำเป็น เอช ซี ไอ ก็คือ Hyper Converge node node หนึ่งทีนี้เนี่ยมันจะเสียปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรว่าหลักการ Hyper Converge ก็คือว่าเราสามารถที่จะให้มัน node เนี่ยสามารถพังได้เลยไม่เป็นไร เหมือนกับ mock up เตรียมให้เราใส่นั่นเองเนี่ยด้านหลังเนี่ยเราก็พอร์ต Ethernet เนาะอย่างที่บอกไปว่าพอร์ตแรกเนี่ยสามารถทำเป็น share iLO ได้ ก็คือ config ไอ พี สำหรับการเข้ามา manage ที่เหลือก็จะเป็น High Speed ยู เอส บี พอร์ต LAN เนี่ยสังเกตว่าเราจะมีถึง สี่ พอร์ตเลยทีเดียว แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันก็คือแค่หนึ่ง หนึ่งกิกเท่านั้นเอง เวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็ควรที่จะซื้อตัว สิบ กิกหรือว่า ยี่สิบห้า กิกมาใส่ เพราะตอนนี้เนี่ยความเร็วเนี่ยมันก็จะต้องเป็นออย่างน้อย สิบ กิกแล้วล่ะ ถ้าเราจะมาใช้กับพวก Hypervisor หรือว่า เอช ซี ไอ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น เอช ซี ไอ Node เหมือนกัน ก็คือถ้าให้เฉพาะเจาะจงเข้าไปยิ่งกว่านั้นก็คือเป็น Proxmox วี อี Node นั่นเอง ซึ่งแต่ละ node เนี่ยมีการประมวลผลของตัวเองมี RAM ของตัวเอง ซึ่งเราจะเพิ่มเข้าไปใน RAM ก็คือมี RAM ของตัวเอง มีฮาร์ดดิสก์ของตัวเอง แล้วก็คือทุกอย่างเนี่ยอยู่ในตัวแต่ละ node เนี่ยจะมีฮาร์ดดิสก์มี Memory แล้วก็มี CPU ก็คือมี Compute มี Memory แล้วก็มี Hard Drive แต่เราจะทำเป็น Software Defined Storage โดยใช้ Ceph Protocol เพื่อใช้ในการหลักการ Redundant ซึ่งตอนนี้เนี่ย RAID เนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยเราไม่จำเป็นละ เราไม่ได้ต้องใช้ RAID ละ เพราะว่าเราจะใช้ในระดับของซอฟต์แวร์แทนก็คือ Ceph อย่างที่บอกไปว่าแรมที่มาพร้อมกับตัวเครื่องเนี่ยมันมีขนาดแค่ สิบหก กิก ซึ่งมันก็เรียกว่าน้อยไปสำหรับการประมวลผลหรือการใช้กับ เอช ซี ไอ หรือ Virtualization เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเพิ่มแรมเข้าไป โดยแรมที่เราใช้วันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแรม เอช พี Original หรือ HPE Original นะ แต่ว่าจะเป็นแรม โอ อี เอ็ม ซึ่งมีราคาถูกกว่าค่อนข้างเยอะทีเดียว แต่ว่าการที่จะใส่แรม โอ อี เอ็ม ได้เนี่ยเราจะต้องทำการอัปเกรดตัว BIOS ก่อน แต่ทั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราใส่ลงไปก่อน แล้วก็มาอัปเกรด BIOS ผ่าน ผ่าน iLO Port ตอนหลัง ตอนนี้เราก็ติดตั้งแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง สี่ สล็อต คราวนี้เนี่ยเราก็จะติดตั้งองค์ประกอบอีกตัวหนึ่งเพิ่มเติมเข้าไปนั่นก็คือการ์ด ยี่สิบห้า กิก เป็น เอส เอฟ พี ยี่สิบแปด อันนี้คือชื่อของมันเนาะ เอส เอฟ พี ยี่สิบแปด คือชื่อมาตรฐาน Small Pluggable Form เออ Small Form Factor Pluggable ก็จะลักษณะคล้ายๆกับ สิบ กิกนั่นแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะทำงานที่ความเร็ว ยี่ อ่า ยี่สิบห้า กิก เราก็จะต้องถอดตัวล็อกด้านหลังออกจึ๊บ แล้วก็เราจะใส่พอร์ตไหนเนี่ย เราก็แค่ดึงออกแค่นั้นเอง มันไม่ต้องใช้สกรูหรือน็อต เราก็ใส่เข้าไป เพราะตัวของมันเนี่ยเป็น อ่า พี ซี ไอ Express ชนิด อ่า เอ็กซ์ แปด อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะพอดี โอเค หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ทำการล็อก ไม่ต้องใช้สกรูเลย ก็จะเห็นว่าค่อนข้างติดตั้งง่าย ตะกี้นี้เราก็ทำการติดตั้ง DIMM เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือ Memory ทั้ง สี่ สล็อตเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปเป็นฮาร์ดดิสก์ชนิด SATA สาม เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ไม่ได้เป็น เอช พี Original HPE Original ก็จริงๆก็ไม่แนะนำ แต่ว่าบังเอิญว่าลูกค้ารายนี้เนี่ยเขาต้องการราคาประหยัดเราก็เลยจัดให้โดยใช้ Tray โอ อี เอ็ม บวกกับฮาร์ด อ่า solid state เนาะ เอส เอส ดี ของ Apacer ซึ่งจะเห็นว่าเราใช้ความจุที่ค่อนข้างน้อยเลยก็คือ สองร้อยห้าสิบหก กิกเท่านั้นเอง เพราะว่าเราจะเอามาทำ RAID ในเป็นซอฟต์แวร์ RAID เพื่อใช้ในการบูต อ่า Proxmox วี อี โอเค เดี๋ยวคราวนี้นะเราก็จะประกอบตัว solid state เนี่ยเข้าไปในตัว tray อันนี้ก็ tray อย่างที่บอกไปว่า tray เนี่ยจะต้องเป็น tray ซึ่ง compatible กับ Gen สิบเอ็ด นะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเสียบไม่ได้ ก็คือจริงๆก็เสียบได้แหละ แต่ว่ามันจะไม่มีเกี่ยวกับไฟสถานะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็จะใช้ตัว โอ อี เอ็ม มา แล้วก็เดี๋ยวเราขอประกอบนิดนึงแล้วก็มาใส่ให้ดู โอเค อันนี้เราก็ประกอบใส่ tray เรียบร้อยละ ตอนที่ใส่เข้าไปก่อนที่จะใส่ฮาร์ดดิสก์เนี่ย เราก็จะต้องกดตัวนี้ก่อน หลังจากเนี่ยในนี้เนี่ยวันนี้เราจะใส่แค่สองฮาร์ดดิสก์แค่สองตัวเนาะ เพราะว่าใช้ในการ boot Proxmox วี อี แค่นั้นเอง ก็ใส่เข้าไป แล้วก็กด ง่ายมาก ปุ๊บ อ่า เราก็กดก็เรียบร้อยละ คราวนี้เนี่ยเราก็ มาใส่หน้ากาก ด้านหน้ากัน ปุ๊บ เรียบร้อย คราวนี้เนี่ยอีกตัวหนึ่งที่จะต้องใส่ลงไปก็คือเราเรียกว่าการ์ด Quad NVMe ซึ่งด้านในเนี่ยก็จะเป็น NVMe สี่ ตัว ซึ่งเราเคยรีวิวไปแล้วสำหรับตัวนี้มีประสิทธิภาพดีมากค่อนข้างเร็วทีเดียว เหมือนเดิมครับ เราก็มาดูแล้วก็ แกะตัวนี้ออก แล้วก็ใส่การ์ด NVMe ลงไป ปึ๊บ ก็เป็นชนิด เอ็กซ์ แปด พี ซี ไอ Express เหมือนกัน อ่า เรียบร้อย ง่ายครับ ง่ายมาก โอเค ง่ายมากในการติดตั้ง คราวนี้เราก็จะได้ Hard Drive ตัวละสองเทราไบต์สี่ตัว ในนี้เพื่อที่จะทำเขาเรียกว่า Ceph Storage นะครับ แล้วก็มีตัว Network Interface Card ขนาด สอง พอร์ต ซึ่งเป็น เอส เอฟ พี ยี่สิบแปด มีความเร็ว ยี่สิบห้า Gigabit per second มี Hard Disk สอง ตัว ซึ่งเป็น SSD Solid State Disk สอง ตัว ซึ่งเราจะทำ RAID ซอฟต์แวร์ ก็คือ RAID หนึ่งซอฟต์แวร์สำหรับการ boot Proxmox วี อี ขึ้นมา มี RAM ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ซึ่งเป็นสูงสุดเลยตัวนี้คือใส่ได้ สี่ สล็อต สล็อตละ สามสิบสอง กิก ทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ก็คือเราจัดเต็มเต็มที่สำหรับ หนึ่ง node ยกเว้นอย่างเดียวที่เราไม่ได้ใส่ก็คือตัว power supply เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ สอง power supply อีกต่อไป เพราะว่าถึงแม้ node นี้จะพังไปเนี่ย เราก็ยังมี node อื่นที่สามารถที่จะใช้งานได้ต่อ คือมันเป็น เอช เอ ไปในตัว ถ้าใช้ Proxmox ก็เรียบร้อยสำหรับการประกอบ HPE ML สามสิบ Gen สิบเอ็ด ในวันนี้